คิดว่าตัวเมย์เองก็ตอนนี้ก็ดีด้วย แล้วก็ส่วนทีมก็มองว่าทุกคนก็มีฟอร์มการเล่นที่คงเส้นคงวาแล้วก็อยู่ในช่วงฟอร์มที่กำลังดีด้วยค่ะ เป้าหมายสำหรับทีมหญิงก็คิดว่าทุกคนก็อยากจะคว้าเหรียญกลับมาในในการแข่งขันประเภทเอ่อทีมหญิงให้ได้ค่ะ ค่ะตอนนี้ร่างกายก็ถือว่าดีขึ้นค่ะ แต่อาจจะ เอ่อยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ในบางบางบางช่วงเวลา แต่เพียงแค่ว่าจะทำในเปอร์เซ็นต์ที่ตัวเองมีอยู่อะค่ะทำให้ดีที่สุดค่ะ
ก็รู้สึกว่าทุกครั้งที่แข่งเป็นแบบทีมอีเวนต์อย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าพวกเราทุกคนแบบว่าช่วยกันทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีมากๆ แล้วก็คาดหวังว่าเออแมตช์นี้เราก็จะทำได้ดีเหมือนเช่นเดิมค่ะ คิมก็ขอเป็นตัวแทนของทีมชาติไทยทุกๆคนเลยละกันนะคะ ฝากเชิญชวนแฟนๆกีฬาทุกๆท่านค่ะ มาช่วยกันเชียร์แล้วก็ให้กำลังใจพวกเราในการแข่งขันโทมัสอูเบอร์คัพในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่เฉิงตูประเทศจีนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณ